เนื้อหาที่กำลังจะเล่าสู่เป็นประสบการณ์ส่วนตนที่ดิฉันพบเจอมา จุดประสงค์ในการเล่าเรื่องต่างๆให้ท่านฟังนี้ก็เพื่อว่าให้ท่านเชื่อเรื่องนรกมีจริง สวรรค์มีจริง คนทำดีได้ดีจริง และก็คนทำบาปก็ได้รับบาปจริง มีเจตนาให้คนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เกรงกลัวต่อบาป และประกอบความรู้ ให้คนได้ตระหนักถึงความดีความชั่ว ถ้าหากสิ่งใดที่บรรยายไปแล้วหรือพูดไปแล้วทำให้ท่านรู้สึกว่าหดหู่ใจหรือว่าเครียด ก็ขออย่าได้ติดเวรติดกรรมต่อเนื้อหาต่างๆ ที่ได้ให้ความรู้หรือประสบการณ์จริงไปนะคะ ก็มีครั้งหนึ่ง ก็มีลูกศิษย์มาถามว่าอาจารย์เคยไปเที่ยวนรกหรือเปล่า คำถามนี้ของลูกศิษย์คนนี้มันอยู่ในหัวตลอด เออเนาะ เราก็ไม่เคยไปนะ ก็เลยถามลูกศิษย์ว่าอาจารย์ก็ไม่เคยไปนะ เที่ยวนรก แต่ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ได้ไปก็จะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้มีโอกาสก็ได้ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิที่อุโบสถแห่งหนึ่ง ก็ไปนั่งสมาธิในโบสถ์ในโบสถ์ของวัดแห่งหนึ่ง ตอนเช้าเลยขับรถออกจากบ้านไปไปถึงวัดหกโมงเช้า ก็อุโบสถท่านก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว ก็เข้าไปนั่ง ไปกับพี่จีดเนี่ยแหละ พี่จีดก็ถือสมุดปากกาไปด้วย อาจารย์ก็เลยหันไปหันกับพี่จีดว่า อุโบสถเนี้ยเราก็นั่งสมาธิกันมาทุกวันแล้ว แต่วันเนี้ยที่อาจารย์จะนั่งเป็นวันที่จะนั่งแล้วขอพรกับพระประธานในโบสถ์อะว่าขอให้นั่งแล้วไปเห็นนรก พี่จีดก็บอกดีเลย เดี๋ยวพี่จะได้บันทึกเรื่องราวระหว่างอาจารย์ได้ไปท่อง อาจารย์ก็หันไปพูดกับพี่จีดว่าเต็มตัวนะ อาจารย์จะอธิษฐานจิตแล้วนะว่าเพื่อจะไปเที่ยวนรก เพื่อจะได้ประกอบกับการเล่าให้มนุษย์ฟังให้คนได้เชื่อแบบบุญคุณโทษ พออาจารย์บอกให้พี่จีดเตรียมตัวพี่จีดก็ก็ออกจากสมาธิแล้วก็ถือสมุดปากกา รู้สึกว่าจะอัดเสียงไว้สมัยก่อนจะเป็นเครื่องมือถือโนเกียรุ่นเก่าๆอ่ะ แต่ตอนนี้เสียงนั้นมันที่บันทึกไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ระหว่างที่อัดเสียงแล้วก็บันทึกในการจดไปด้วย จีดเล่าว่าตอนนั้นอาจารย์นั่งไปประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าเลยนะ อาจารย์ก็นั่งไปแล้วไปเห็นเป็นภาพถ้ำอ่ะ มันเป็นถ้ำใหญ่มากเลย มันเหมือนเราไปอยู่ปากถ้ำเลย คือเรานั่งไปปุ๊บ เราไม่ต้องเดินทางเลยนะ เราไม่เหนื่อย เหมือนกับเรากำหนดจิตว่าอยากจะไปไหนมันไปทันทีเลย ปากถ้ำเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตัวใหญ่เหมือนยักษ์เลยนะ ตัวใหญ่มากสูง อยู่ซ้ายแล้วก็อยู่ขวา ถืออาวุธ เขาไม่พูดอะไร แต่เขาหันมาถามว่า เจ้ามาที่นี่ได้ยังไงคำถามที่เขาพูดอะเสียงที่พูดอะพูดสั้นๆแต่ดังกึกก้อง แล้วก็ดูคำรามแบบพูดออกมาคือขนเราลุกเลยอะ เราก็เลยบอกว่าอ๋อเราได้นั่งสมาธิและอธิษฐานจิตขอให้มาเที่ยวนรก โดยนั่งสมาธิมา โดยอธิษฐานจิตถอดจิตมาไม่ได้ถอดวิญญาณมา ขอให้ท่านเปิดทางให้เราเถิดเราจะเข้าไปดูนรกขุมต่างๆระหว่างที่พูดปุ๊บ ก็มีเสียงพูดว่าขอตรวจดูก่อนเป็นผู้ชายพูดอะค่ะแล้วก็เหมือนกับหายไปแป๊บหนึ่งเขาก็มาพูดว่าอนุญาตให้เข้าไปได้ระหว่างอนุญาตอะเราเข้าไปปุ๊บแค่ยืนอยู่อะร้อนมากเลยเราก็คิดเฮ้ยร้อนมากเลยเข้าไม่ได้พอเขาอนุญาตปุ๊บแค่เราจะเข้าไปแค่ปากประตูเราก้าวไปข้างนึงอะ ร้อนเหมือนกับ แทบจะละลายเลยร้อนยิ่งกว่าเหมือนแบบเวลาเราไปกลางแจ้งใช่ไหมร้อนกว่านั้นหลายเท่าเหมือนเราเข้าไปในตู้อบเลยอะตู้อบซาวน่า หลายๆตู้มารวมกันอาจารย์ก็ถอยออกมาบอกอุ๊ยเข้าไม่ได้ร้อนเหลือเกินอุ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ พอพอร้อนปุ๊บเราก็นึกถึงบุญ เราก็นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เรานับถือใช่ไหมคะหลายๆองค์แล้วก็บอกบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าลูกอะมาเที่ยวนรกนะเจ้าคะตอนนี้ลูกเข้าไม่ได้ร้อนเหลือเกินไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้าบุญของลูกยังพอทำถาวรวัตถุเอาไว้เยอะก็ขอให้เป็นเกราะคุ้มกันให้ลูกด้วยเถิดลูกเข้าไปในปากถ้ำเนี้ยไม่ได้ พอระหว่างอธิษฐานเนี่ยจำได้เลยว่าเราอะไปในท่านั่งสมาธินะคะ มันเป็นลูกโป่งอะ ใส เหมือนแบบคล้ายๆลูกโป่งที่เราเป่าเล่นเหมือนตอนเด็กๆเวลาเราเป่า เอ่อลูกโป่งที่เราจุ่มจุ่มแชมพูแล้วก็เป่าอย่างนั้นอะมันก็จะเป็นโป่งๆงั้นอะเหมือนเราไปอยู่ในลูกโป่งใสๆอย่างนั้นอะ พอเราเข้าไปปุ๊บ เราไปอยู่เราก็เลยเออดีจังเลยเนาะมีลูกโป่งมาครอบลูกโป่งน่ะมันก็ลอย ลอยไปในอากาศสองข้างทางที่มองอ่ะไม่เห็นอะไรเลยมืดแต่มันจะมีควัน เป็นควันเหมือนเวลาเราจุดเตาอ่ะ ในเวลาเราพัดเตามันก็จะมีควันสีเทาๆใช่ไหมฝุ่ยๆเหมือนขาวๆลอยมาเป็นระยะ มืดมืดไปตลอดทางเลยพอมืดไปตลอดทางเราก็คิดในใจเฮ้ยเรามาเที่ยวนรกโดยที่ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะ เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดี เฮ้ยเอาไงดีก็เลยอธิษฐานว่าเออตอนนั้นนี่ทอดพระป่าสามัคคีคณะสเบงสวรรค์เราก็ได้ถวายเทียนพรรษาไว้ต้องหลายต้นแถมถวายไฟแช็กแล้วก็ไม้ขีดก็ไว้ต้องหลายกล่อง ถ้ายังไงก็ขอบุญของเทียนพรรษาและไม้ขีดไฟแช็กที่เราถวายแด่พระวัดวาอารามอ่ะจงมาจุดให้เราเห็นเถิด เชื่อไหมพออธิษฐานปุ๊บ สว่างเลย ก็มีไอ้ต้นเทียนเนี้ยตามไปตลอดเลยค่ะต้นเทียนพรรษาที่ถวายต้นแรกเลยอ่ะเป็นลายมังกร พอขึ้นมาปุ๊บเราเฮ้ยเนี่ยมันต้นเทียนพรรษาลายที่เราถวายนี่นา ขึ้นมาก็สว่างทีนี้ก็เห็นผนัง เห็นหินเห็นภูเขาเห็นอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเสียงพูดว่าจะไปไหน จะไปไหนล่ะเวลาเขาพูดเขาจะพูดแบบสั้นมากเลยแล้วก็บอกอ๋อ เราอ่ะจะไปดูขุมนรกทำแท้ง เพราะว่าเราเห็นคนทำแท้งเยอะ ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ระหว่างอธิษฐานจิตและพูดกับเสียงปริศนาที่ได้ยินอยู่คนเดียวอะ ลูกโป่งเนี่ยมันลอยไป ไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งเลยนะคะ อย่างเร็วเลยเหมือนกับแค่คิดปุ๊บ อธิษฐานปุ๊บไปปั๊บเลยเหมือนเร็วแบบเป็นแสงเลยอะ ฟุ๊บ ลูกโป่งก็แตก แตกปุ๊บแล้วเราก็ยืนเหมือนเรายืนได้อะ เราก็ยืนอยู่บนลานหิน ลานแบบเหมือนหินธรรมชาติ เหมือนเราไปเที่ยวธรรมชาติเลย แล้วก็มองไปก็เป็นภูเขา มีอะไรก็ไม่เห็นมีใครเลย เจ้าหน้าที่ก็ไม่มี มนุษย์ก็ไม่มีสักคน ยืนอยู่คนเดียวนะคะ ต้นไม้สักต้นก็ไม่มี ยืนสักพักเดียวเองนะ ภาพที่เป็นแบบหิน ต้นไม้ ภูเขา แป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาที มันเป็นภาพแห่งคนนะมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะค่ะ ยืนละลานเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งชายและหญิง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่ายมทูตอะ ที่เราเล่าพูดพูดกันอะ ใส่จุงกระเบนแดงอะ มันเหมือนกับมันเป็นเหมือนหนังเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเรากดปุ่มสวิตช์ปุ๊บ เหมือนฉากนรกทำงานอย่างนั้น อารมณ์นั้นเลยนะ พออาจารย์เห็นปุ๊บ จากที่ยืนไม่มีใครสักพักหนึ่งคนยืนเต็มเลย แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเป็นของผู้หญิงอะนะ ร้องแบบร้องดังมากเหมือนโหยหวนเหมือนกับจะตายจะเป็นจะตายเหมือนกับจะขาดใจเลยอะ ตอนที่ได้ยินเสียงอะภาพก็ปรากฏเลยนะว่าเห็นยมทูตอะเต็มไปหมดเลยประมาณนับไม่ถ้วนเลยนะ เป็นหลายร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีคนอะหลายร้อยมากที่อยู่บนพื้นแดงอะ คล้ายๆเหมือนกับว่าพื้นเนี้ยมันไม่ใช่พื้นหินที่เราเห็นมันกลายเป็นสีแดง แล้วมันก็มีเปลวไฟอะลุกอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยตลอดหอกมันก็ขึ้นมาละลายหมดเลยค่ะแล้วก็เห็นผู้หญิงนอนอยู่ที่หอกนั้นน่ะนอนอยู่ที่พื้นนะ นอนแล้วก็ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่บางคนก็มีแต่เสื้อบางคนก็มีเสื้อในอันเดียวสักพักหนึ่งยมทูตอ่ะก็เอาอาวุธเป็นเหล็กแหลมมากเลยแหลมแบบยาวประมาณสามเมตรอ่ะแล้วแล้วเหล็กนั้นน่ะมีไฟอยู่ที่หัวเหมือนเอาไฟอ่ะไปเสียบช่องมดลูกอ่ะจี้ลงไปผู้หญิงคนนั้นก็ร้องร้องแล้วแล้วผู้หญิงคนนี้เขาตาถลนออกมาเหมือนตาเขาปิ้นออกมาแล้วก็มีเลือดออกมาที่ตาแล้วก็ร้องแล้วก็พูดขอชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดหลายอย่างแล้วก็ร้องแบบเหมือนกรีดเหมือนคนที่แบบโดนแทงเหมือนโดนฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเราอะสยดสยองจนเราทนไม่ไหวจนถึงขั้นว่าเราก็เลยร้องกรีดออกมาได้ชุดขาวนะว่าอุ้ยน่ากลัวจังเลยคือเรากลัวมากแล้วมืออาจารย์ก็สั่นมือสั่นแล้วก็ในนิมิตนั้นนะเราร้องไห้แล้วบอกว่าเราไม่สามารถทนเห็นผู้หญิงคนนี้โดนหอกไฟอะแทงที่ช่องคลอดแทงเข้าแทงออกแทงเข้าแทงออกแทงเข้าเลือดสาดออกมาเต็มพื้นเลยนะเจ้าหน้าที่ก็เหมือนแทงเข้าไปถึงหัวเลยอะมิดคือจำได้เลยว่าเหล็กเล่มเนี้ยแทงตั้งแต่หมดลูกอะมิดไปถึงไอหัวหมุดของของเหล็กอะมันโผล่ออกมาจากศีรษะคือศีรษะคือความยาวของเหล็กอะยาวกว่าตัวคนอะผู้หญิงเนี่ยก็สลบไปเลยนะสลบไปแล้วก็ เหมือนกับสลายไปเลยอ่ะฟุบเขาหายไปเลยแล้วสักพักหนึ่ง เขาก็มาเป็นรูปผู้หญิงคนเดิมใหม่ยังไม่โดนไม่โดนทำร้ายก็คือเป็นผู้หญิงใส่เสื้อ ตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งแล้วก็นอนท่าเดิมนอนนอนที่พื้นนะคะไฟก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็โดนแทงใหม่แล้วก็ หอกที่เป็นหัวเป็นไฟอ่ะแล้วเป็นด้ามด้ามเหล็กอ่ะก็ถูกแทงเข้าไปใหม่ แล้วก็สลบอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกว่า ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ยมทูตที่ทำเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาไปทำบาปเคราะห์อะไรมาหรอถึงได้มาบอกว่าที่เจ้าเห็นน่ะ บางคนน่ะหันไปแค่แค่เห็นสองคนก็จะเป็นลมแล้วค่ะเห็นคนที่หนึ่งที่โดนหอกแทงแต่คนหนึ่งเห็นภาพว่าท่านแทงเข้าไปอ่ะแล้วมีลูกติดมาทั้งทั้งยวงเลยอ่ะเป็นรกเด็ก แล้วก็มีเด็ก อยู่ในในไม้เสียบเนี้ย นะคะแล้วท่านก็เอาเด็กคนเนี้ยยัดเข้าไปในปาก ของผู้หญิงอ่ะเหมือนกับให้กินลูกตัวเองอ่ะท่านบอกว่าที่เจ้าเห็นนี่เป็นเพียงเล็กน้อยของนรกแห่งการทำแท้งมีคำว่าเล็กน้อยด้วยนะเราก็เลยบอกว่านี่เล็กน้อยแล้วเหรอสักพักหนึ่งเราก็มีเสียงบอกว่าจะหมดเวลาแล้วจะไปไหนอีก เราพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็บอกว่าอ๋อเราจะไปขุมนรกของนางแบบแล้วก็คนที่ชอบเข้าผับที่แต่งสั้นอะไรเงี้ยเพราะเราเจอตอนตรวจกรรมเยอะ ใช่ไหมคะท่านก็พาไปในนิมิตที่เห็นน่ะเห็นอยู่คนเดียวแค่คิดปุ๊บมันก็ไปถึงเลยมันเป็นภาพ มันเป็นสะพานเป็นสะพานไม้ ยาวสุดลูกหูลูกตาตรงเลยนะคะเป็นสะพานที่สวยมากเลยอ่ะเป็นสะพานแบบ สะพานลิงที่เขาแขวนตามที่เราเดินข้ามทัศนียภาพอ่ะปลายสะพานน่ะมันจะเป็นคล้ายๆบ่อน้ำใหญ่มากเลยแล้วก็มีน้ำใสเห็นตัวปลาเลยแล้วก็มีต้นไม้ผุดขึ้นจากน้ำอย่างสวยเลย แล้วก็อาจารย์ก็เห็นผู้หญิงอ่ะใส่ชุด สวยๆอะนะเป็นแบบ มีชุดหลายแบบเลยยืนอยู่บนสะพานนั้นนะเต็มไปหมดเลยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายบางคนก็ใส่ชุดที่เป็นแฟชั่นโชว์เขาจะแบบเขาเรียกสายเดี่ยวแล้วก็บางคนก็ใส่กระโปรงสั้นบางคนก็ใส่กางเกงสั้นบางคนก็ใส่เสื้อแบบโชว์แขนโชว์ร่องนมอะไรเงี้ยโชว์หน้าอก โชว์อะไรเงี้ยก็ยืนทุกคนก็ยิ้มหน้าตาสวยสวดทรงหุ่นดีอ่ะอยู่บนบนสะพานแขวนเนี้ย แล้วก็มองเออสงสัยที่นี่เป็นภพภูมิอะไรคือก็ก็ดูคนก็ยิ้มแย้มสักพักหนึ่ง ไอ้สะพานที่เห็นน่ะ มันก็เปลี่ยนสีจากที่มันเป็นธรรมชาติที่เห็นต้นไม้ใบหญ้าสวยสดแป๊บเดียวเป็นไฟหมดเลย รวมทั้งบ่อน้ำที่บอกว่าใสปิ้งอะไรนั่นน่ะที่เป็นเขียวๆน้ำแล้วมีปลาว่ายอยู่ในน้ำมันเป็นไฟแบบขึ้นมาเป็นลูกไฟอ่ะ เหมือนเหมือนมันเหมือนทะเลเพลิงอ่ะแต่เป็นเป็นเปลวไฟอยู่ที่แม่น้ำเลยมันขึ้นมาฟุบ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 เงี้ย แล้วสักพักหนึ่งบนท้องฟ้าที่เห็นน่ะมันก็เป็นนกอ่ะนกอินทรีอ่ะบินอยู่ประมาณจำได้เลยว่าเป็นพันพันตัวเลยแล้วนกอินทรีแต่ละตัวนะตาเป็นลูกไฟตาเป็นสีแดงแต่มีลูกไฟอ่ะ มันเหมือนเวลาเราจุดไม้ขีดนึกออกไหมมันจะเป็นแบบเปลวไฟอ่ะอยู่ในลูกตาอินทรีทุกตัวเลยนะเป็นอินทรีอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากแล้วก็ปากของอินทรีมันจะเป็นปากเหมือนใบมีดเลยแหลมเปี้ยวเลยอ่ะ สักพักหนึ่งอินทรีเหล่านั้นอ่ะที่บินอยู่บนท้องฟ้า ก็บินตรงมาที่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่อยู่บนสะพานแขวนนะบินอย่างเร็วเลยนะคะ แล้วก็ฉกไปที่หนังศีรษะกับหน้าผากอ่ะคือแค่ปากตัวเดียวอ่ะฉกเข้าไปจุกจึกถลกหนังหัวหนังหน้าเบ้าตา ลงมา เหมือนทนถอดเสื้อผ้าเลยลอกหนังออกไปหมดเลยเหลือแต่เลือด กับตับไตไส้พุงที่มันอยู่ในในร่างกายอ่ะผู้หญิงเหล่านั้นก็ร้องโหยหวนระโยงระยางแล้วก็อินทรีเหล่านั้นน่ะก็กินอวัยวะนะเห็นบางบางคนก็จิกลูกตาแล้วก็กินลูกตาผู้หญิงอ่ะกินทั้งลูกตาซ้ายลูกตาขวาบางคนก็ ก็ถลกหนังเสร็จก็กินตับ แค่แค่จิกหัวหน้าผากปุ๊บผู้หญิงก็ตายเลยค่ะเห็นผู้หญิงนอน นอนตายแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่บนสะพานแขวนน่ะเป็นร้อยๆตอนแรกก็ยืนอยู่เยอะสักพักหนึ่ง ก็วิ่งหนีเหมือนต่างคนต่างกลัวอินทรียักษ์ค่ะก็วิ่งหนีกระโดดลงไปในทะเลที่มันเป็นเปลวเพลิงอ่ะ กระโดดลงไปปุ๊บไหม้เป็นกระดูกจุนเลยจุนปุ๊บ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  อาจารย์ก็เลยเห็นและสยดสยองอย่างยิ่งอย่างแบบเหลือที่จะพรรณนาได้ว่า มันน่ากลัวยังไงคือมันน่ากลัวแบบเราจะทนไม่ไหวแล้วที่เราจะมาเห็นอะไรแบบนี้คือแค่แค่เล่าแล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันมีจริงๆเหรอนรกมันเป็นอย่างที่เขาเล่ากันใน YouTube หรือว่าเรื่องเล่าใน Google อะไรที่เขาไปแต่งหนังสือมันยิ่งกว่าในหนังสือยิ่งยิ่งกว่าภาพกราฟิกที่เราเห็นน่ะมันหลายกว่าหลายเท่ากว่าเยอะเลยมันเลือดมันเยอะมากเลยแล้วก็ผู้หญิงอ่ะกรีดร้องสุดเสียง เลยแล้วก็กลัวแบบถึงขั้นว่าบางคนน่ะมือสั่นอุจจาระราดกันก็มีคือเห็นเปลวไฟที่ที่ลุกไหม้ผู้หญิงเหล่านั้นน่ะมันเหมือนพองเหมือนคนที่โดนไฟคอกทั้งตัวอย่างนั้นนะคะ เป็นดำเป็นตอตะโกแล้วก็จุนเหลือแต่โครงกระดูกอ่ะ สักพักนึงโครงกระดูกนั้นก็แปรรูปสภาพมาเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมเลยแล้วก็มายืนอยู่บนสะพานแขวนอย่างสวยๆเหมือนเดิมสักพักนึงก็ ก็โดนลงโทษอย่างเงี้ยซ้ำๆอย่างเงี้ยเหมือนเป็นภาพเดิมเลย แต่พอตายไปปุ๊บ มันก็เหมือนมีลมพัดมาแล้วก็คืนรูปเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาโดนลงโทษเหมือนเดิม ก็มีเสียงพูดว่า อันเนี้ยมันเป็นนรกชื่อว่าสะพานแขวนของคนที่ชอบแต่งตัวยั่วยวนสาธารณะให้คนเห็นและเกิดกิเลส คนเหล่านี้จะต้องมาตกนรกสะพานแขวนเหล็กนี้ซึ่งมีแต่ควันไฟค่ะลอยล้อมเลยอะ แค่ไปสองขุมเนี้ยก็ถอดออกจากสมาธิเลยแล้วก็พี่จี๊ดเล่าว่าอาจารย์อะ ออกมาปุ๊บยังตัวสั่นอยู่แล้วก็มี สภาพคือมีน้ำมูก น้ำตานะคะแล้วก็ความกลัวออกติดออกมาด้วยขณะที่ไปเห็นแล้วก็ปรับจิตอยู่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 ระยะหนึ่งก็ไม่คิดเลยว่าจะไปเห็นอะไรแบบนี้นะคะนี่ประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งที่ไปไปนรกและทีนี้ก็ติดใจจะไปอีกก็ไปนั่งอีกก็ไม่เห็นแล้ว คือมันไปไม่ได้บ่อยๆ ไปนั่งอีกไปนั่งอีกกี่ครั้งก็ไม่เห็น มันไปได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนนั้นนะคะ เมื่อหลายปีก่อนค่ะ สำหรับบุคคลใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงที่มีส่วนรู้ร่วมเห็นในการทำร้ายดวงจิตดวงวิญญาณของเด็กที่เขามาเกิดกับเราเป็นลูกของเราแล้วเราก็ไปตัดรอนในการอุปฆาตกรรมตัดรอนชีวิตของเด็กเหล่านั้นนะคะ หรือทำแท้งนั่นเอง หรือบุคคลที่แนะนำสถานที่ทำแท้งให้ หรือว่าให้เงินให้ที่อยู่อาศัยมีส่วนใดๆก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งเราก็คิดในใจว่าเราก็สำนึกกรรมแล้วนะ โดยการที่สร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนา เช่นว่าไปทอดกฐินสามัคคี ทอดพระป่าสามัคคี แล้วก็ร่วมถวายสังฆทาน ช่วยเหลือวัดวาอาราม แล้วก็บริจาคทรัพย์ในการทนุบำรุงศาสนา หรือว่าทำทานมาต้องเยอะต้องแยะอย่างนี้ จะต้องไปตกนรกด้วยหรอ บุญมันเป็นอย่างนี้นะคะ บุญเนี่ยเขาจะนับว่ากรรมเนี่ย มันลบล้างไม่ได้ ทำกรรมอะไรมาเนี่ย ลบล้างไม่ได้เลย แต่มันแค่ช่วยผ่อนให้หนักเป็นเบา บางครั้งเราทำแท้งก็จริง กรรมก็ต้องส่งผลให้เราไปตกนรกขุมหนึ่ง แต่ด้วยบุญกุศลที่ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยได้ทำไว้มากมายเนี่ย ก็จะส่งผลให้จากนรกที่ขุมลึกเนี่ยเป็นขุมที่เบาลง คือโทษน่ะเบาลง สมมติยกตัวอย่างตกนรกอันเนี้ยยี่สิบปี พอเราทำบุญมาปุ๊บเนี่ย บุญก็จะส่งผลให้เราตกนรกขุมเนี่ยลดทอนเหลือแค่ห้าปี หรือว่าขุมที่จะต้องลงไปลึกเนี่ยอาจจะลดทอนให้เป็นขุมย่อยหน่อย คือไม่โทษทัณฑ์หรือว่าเครื่องประหัตประหารหรือการทรมานของพญามัจจุราช หรือว่ายมทูตยมบาลเนี่ยก็จะเบาลง ตามบุญกุศล แต่ถามว่า จะลบล้างไปเลยให้ขาดสิ้นกันไปในชาตินี้เลย อันนั้นท่านจะต้องสำเร็จโสดาบัน สกิทาคาอนาคาอรหันต์เท่านั้น ท่านถึงจะลบล้างได้ในระดับหนึ่ง แต่ในในกรณีที่ท่านจะไปถึงขั้นนั้นไม่ได้เนี่ย ท่านก็จะต้อง ทำบุญอย่างนี้เพื่อให้ลดโทษเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะถามเลยว่า มีทางไหนบ้างไหมที่จะทำให้ไม่ตกนรก มันก็ไม่มีอยู่ดี มันก็ต้องตกอยู่ดี เพราะถึงบอกว่าบาปกรรมเนี่ยมันล้างไม่ได้ไง มีแต่ช่วยให้หนักเป็นเบาเท่านั้น ถ้าใครบอกว่ากรรม ตัดได้หรือล้างได้มันไม่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เป็นแค่ว่าผ่อนได้ หรือว่าบางคนเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ทำแท้ง ชีวิตหากินไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญ แต่ก็สร้างกุศลกรรมดีในการสำนึกกรรมว่าถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกเลย รู้สึกรู้สึกผิดอย่างมากเลย เราก็สร้างกุศลกรรมดี กรรมที่เราทำแท้งไว้ในชาติเนี้ย แล้วเราก็ยังไม่ตายนะ มันก็จะทำให้ กรรมเนี่ยตามไม่ทัน วิ่งตามเราไม่ทัน บุญกุศลมันชะลอรักษาไว้ให้มีแต่สิ่งดีนะคะ เพราะว่าบุญกุศลมันเยอะกว่ากรรม มันก็จะช่วยได้ อย่างเขาเรียกว่าหนักเป็นเบา แต่ถ้าเราไม่ทำบุญไว้เลย เราทำกรรมหนักมาแล้วเรามาทำบุญแบบกระปิบกระปอย เดือนนึงมาหนนึง ปีนึงจะมาทอดกฐินหนนึง หรือนานๆจะมาใส่บาตรพระสงฆ์สักรูปนึง นานๆจะตื่นเช้าสักที อันเนี้ยมันก็ไม่ทันไง เพราะว่าเราทำกรรมหนักคือฆ่าคนที่บริสุทธิ์ด้วย คือฆ่าคนที่ไม่มีศีลน่ะ ยังไม่หนักเท่ากับฆ่าเด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยบริสุทธิ์เลย คือเกิดมาเนี่ยยังไม่ได้ทำบาปอะไรเลย แล้วโดนเราฆ่าอย่างเงี้ย ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง มันถึงเป็นกรรมที่หนักไงฮะ แล้วคนที่เราฆ่าเนี่ยเป็นการตัดรอนไม่ให้เขามาเกิดอ่ะ คือเขามาเกิดก็ว่ายากแล้ว มันถึงเป็นกรรมที่หนักไงฮะ ดังนั้นคนที่รู้ตัวว่าทำกรรมเกี่ยวกับการทำแท้ง มีส่วนร่วมเห็นในการทำแท้ง หรือให้เงินให้ที่พักที่อาศัย หรือช่วยวิธีใดวิธีหนึ่งโดยทางตรงหรือทางอ้อม จะเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยกายวาจาใจ ทางใดทางหนึ่งก็ดี หนึ่งเลยท่านต้องสำนึกในกรรม เพราะว่าท่านทำบุญเยอะก็จริง แต่ท่านไม่ได้สำนึกเลย ท่านทำบุญหนีนรกนี่ อย่าคิดว่าวิญญาณเด็กจะไม่รู้นะ เขารู้แม้กระทั่งความคิดของคุณ เพราะเขาเป็นโลกทิพย์ เขารู้ได้ว่าจิตคุณคิดอะไร เอ้าคุณหนีกรรมนี่ คุณไม่ได้สำนึกที่คุณฆ่าฉัน ฉันไม่อโหสิกรรมให้คุณ ไม่มีทาง แต่ถ้าคุณสำนึกนะ เด็กคนนี้อโหสิกรรมให้คุณ คุณก็ได้รับโทษ แค่การฆ่าคนก็คือเด็ก แต่ไม่ได้รับโทษจากการจองเวร โทษจากการจองเวรจะถูกตัดรอนทันที แต่ถ้าคุณไม่สำนึก คุณได้รับโทษจากการฆ่าเด็กหนึ่ง สอง คุณได้รับโทษจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ไปเจอกันเป็นโจทก์จำเลยในนรกนะคะ และคุณจะต้องมาถูกเด็กคนนี้ฆ่าในชาติต่อไป โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง อาจจะฆ่าในการโตแล้ว หรือว่าฆ่าในการเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่บิดามารดา สามีภรรยาบุตร ไม่รู้ว่าเกิดในรูปแบบไหน หรือเกิดมาเป็นรูปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ฆ่ากันเอง เช่นสัตว์ใหญ่ฆ่าสัตว์เล็ก นะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าวัฏสงสาร นี่คือกรรมมันวนเวียน มันฆ่ากันไปทุกชาติอะ แล้วก็จะจองอย่างเงี้ยนะ ทุกชาติเลยนะ จนแบบอาจจะจองกันไปร้อยชาติ จองไปสองร้อยชาติ ฆ่ากันไปฆ่ากันมาจนวันหนึ่งอะ ที่มาเจอพุทธเจ้าแล้วได้บรรลุธรรม นั่นถึงจะตัดภพชาติได้ แล้ววันที่เราเจอพุทธเจ้าเนี่ย เราจะเจอชาติไหนล่ะ ก็ไปคิดดูแล้วกันว่ามันยากแค่ไหน หรือบางครั้งท่านอาจจะนั่งวิปัสสนากว่าท่านจะนั่งวิปัสสนาให้รู้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย ท่านต้องสำเร็จขั้นตาทิพย์หูทิพย์อภิญญาญาณญาณอย่างรู้อีกนะ รู้อดีตชาติรู้ปัจจุบันชาติได้ มันก็เป็นไปได้ยาก เอาง่ายๆว่าเมื่อท่านทำไปแล้วแก้อะไรไม่ได้ เหมือนกับแก้วมันร้าวแล้วอะ เราจะมาประสานให้มันเหมือนเดิมมันทำไม่ได้ ท่านก็ต้องสำนึก แล้วท่านก็สร้างกุศลกรรมดีต่อเนื่องอย่าขาด พอถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำบาปเนี่ย ถ้าท่านไม่ทำบุญเลยนะ ใครที่ไหนจะมายกโทษให้ท่าน พญามัจจุราชเขาตัดสินไปตามเนื้อผ้า ถ้าท่านสำนึกจริง ท่านทำบุญจริงเนี่ย ท่านก็จะลดทอนให้ว่า เอาในเมื่อเจ้าสำนึก เราก็ให้เจ้าตกนรกแค่แป๊บเดียว แล้วเราก็ขึ้นมารับบุญบนสวรรค์ต่อนะคะ บุญบนสวรรค์ท่านก็ได้รับ ไม่ใช่ว่าคนทำแท้งจะไม่มีวันรับบุญสวรรค์เลย ไม่จริง เขาก็จะให้บุญบนสวรรค์ด้วย ก็คือพอหมดกรรมในนรกเสร็จปุ๊บ ท่านก็ขึ้นสวรรค์ตามชั้นต่างๆ ตามที่ท่านทำบุญมาแค่ไหน ถ้าท่านทำบุญมามาก ก็อาจจะได้ขึ้นนู่น อย่างน้อยก็สาม สี่ ห้าขึ้นไปนะ บางคนอาจจะทำบุญระดับล่างๆ ก็อย่างน้อยก็ชั้นหนึ่ง ชั้นสองขึ้นไป อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างน้อยนะคะ
อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ให้กำลังใจอาจารย์ในการผลิตรายการดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ